ความลับที่ Facebook ไม่อยากให้รู้ วิธีกำจัดบัญชีของเราให้หายไปอย่างถาวร ไปดูกันเลยครับขั้นตอนแรกให้เราเปิดแอป Facebook ขึ้นมา แล้วไปที่ขีด3ขีด ให้เราเลื่อนไปครับ เลื่อนไปหาการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วไปที่การตั้งค่า หลังจากนี้ให้ผู้ชมไปที่เพิ่มเติมในศูนย์บัญชี แล้วให้พวกเราไปที่รายละเอียดส่วนตัว หลังจากนี้ให้เราไปที่การเป็นเจ้าของและการควบคุมตรงนี้ครับ กดเข้าไป ให้เราเลือกตัวล่างสุดเลยครับ การปิดใช้งานหรือการลบกดเข้าไป แล้วให้เราเลือกบัญชี Facebook ที่เราต้องการจะปิดครับ ในที่นี้คุณหนึ่งคือตัวนี้ก็กดเข้าไป ในหน้านี้จะมี2หัวข้อครับ ตัวแรกปิดชั่วคราว และอันที่2ครับ นี่คือการลบ ดังนั้นเราก็มาติ๊กเลือก แล้วกดดำเนินการต่อ ในหน้านี้ให้เราติ๊กครับว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรเราถึงจะลบออกนะครับ ท่านผู้ชมก็เลือกตามความต้องการได้เลยนะครับ ในที่นี้คุณหนึ่ง ฉันใช้เวลา Facebook มากเกินไปนะครับ ฉันจะไปเล่น TikTok นั่นเองนะครับ ก็กดติ๊กครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อครับ หลังจากนี้กดดำเนินการต่อ ให้ชมเลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ แล้วเลือกดำเนินการต่อ ให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook บัญชีนี้ของเราลงไปครับ ถ้าใครจำไม่ได้กดลืมรหัสผ่านนะครับ แล้วทำตามขั้นตอนที่เขาบอกได้เลยครับ เมื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ กดถัดไปครับกดลงมาก่อนนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ เขาจะบอกรายละเอียดตามนี้นะครับ ซึ่งเขาจะทำการลบออกแบบถาวรภายใน 30 วันนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมกดยืนยันได้เลยครับ ลบบัญชี แค่นี้เราก็สามารถลบหรือกำจัดข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ใน Facebook ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์คนหนึ่งนี่นะครับ kru1sondee